ก็สวัสดีครับผม ก็ขอสวัสดีทุกคนครับผม กับบรรยากาศในช่วง ฝนเพิ่งเริ่มหยุดลงไปครับผม อ่าตอนนี้ทางป่านผมกับฝนเริ่มเพิ่งหยุดลงไปนะครับผมเนาะ ก็ถึงเวลาคิดว่าจะให้อาหารหนู เพราะว่าถ้ามันอีกจักหน่อยมาถ้าเป็นฝนเป็นอย่างมากก็จะตกแล้วผมเนาะก็ถือว่าวันนี้เนี่ยฝนตกมาทั้งวันแล้วผม ก็มีหลายๆคนถามผมว่าในการให้อาหารหนูนั้น ผมให้อาหารหนูแบบไหน ก็จะพาทุกคนนั้นไปดู ในการให้อาหารหนู หลักๆนั้นผมจะให้หัวอาหารเม็ด หัวอาหารเม็ดนั้นเราสามารถเลือกซื้อ และก็เอาตามที่เรานั้น ไปได้ในราคา ของ หัวอาหารเม็ด ผมเลือกใช้หัวอาหารเม็ดในราคาอยู่ที่กระสอบละสามร้อย เพราะว่า หนูผมว่ามีจำนวนที่ถือว่าเยอะพอสมควรจะเป็นร้อยตัวเนาะ ถ้าหากหลายๆคนจะใช้หัวอาหาร ในโปรตีนที่สูงนั้นก็ได้ราคาก็อาจจะแตกต่างกันไป หัวอาหารที่ผมใช้เป็นหัวอาหารของปลา เป็นฟิตเฟิร์สครับผม กระสอบละสามร้อยโปรตีนอยู่ที่สิบแปด แล้วผมก็จะมี การให้อาหารเสริมคือหญ้าเนเปีย มันสำปะหลัง อ้อยข้าวโพด หรืออีกหลายๆอย่างในเรื่องธรรมชาติที่ให้หนูนั้นเขาได้กิน เหมือนกับเขาอยู่ในธรรมชาติ ไปครับผมเดี๋ยวพาไปดูกับการให้อาหารหนูในช่วงเย็นๆนี้ครับผม ในการให้อาหารหนูผมนี้ในชุดแรกครับผม ในชุดแรกนี้มันจะเป็นระบบตัวเก่าฮะ เพราะว่าในระบบตัวเก่านี้มันจะเป็นการล้างภาชนะให้เขาครับผม เหมือนอย่างแก้วน้ำตัวนี้ฮะ เป็นแก้ว เป็นแก้วน้ำที่เราหาได้เองคือกระป๋องนมครับผม ผมก็จะมาล้างให้เขาทุกวันฮะในความสะอาด แล้วก็จะให้อาหารหนูครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันฮะ ล้างให้เขาแบบว่าน้ำใสสะอาดเลยครับผม เพราะว่า เวลาที่เขาดื่มหรืออะไรเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ง่ายๆครับผม เหมือนกันครับตัวนี้ครับผม ในชุดโรงหนูของผมชุดแรกนี้ก็อาจจะถือว่า จะยุ่งสักเล็กน้อยเพราะว่าเป็นการทำครั้งแรกของการเลี้ยงครับผม เหมือนอย่างนี้ครับผม แก้วน้ำครับผม ที่เราให้เขาครับผม มันก็เป็นกระป๋องนมฮะ กระป๋องนมนี้ผมได้ ไปขอเพื่อน เพราะว่าเพื่อนผมนั้นได้ขายกาแฟเนสหรือ ช็อกโกแลตอะไรครับผม ผมก็ขอมาเป็นรถโหลเลยนะครับผมเนี่ย ก็มาทำความสะอาดทิ้งไว้ครับผม หัวอาหารที่ผมพูดนี้คือหัวอาหารปิดเปิดครับผมเนี่ย ท้ายสุดคือสี่สี่สามฮะ เป็นเม็ดใหญ่มันจะดีฮะของคุณ เป็นหัวอาหารปลาครับผม หัวอาหารนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อมันอย่างกระดิยางก็ได้นะครับผม มันจะมีโปรตีนอะไรที่เยอะ กระสอบหนึ่งอยู่ที่ยี่สิบกิโลกรัมครับผม ก็แล้วแต่ละท่านนะผมในการเลือกซื้ออาหาร ให้หนูพุกเพราะว่าเราให้อาหารเขาทุกวัน เราจะยึดหลักตรงที่ว่าสะดวกสบายสักเล็กน้อยก็เป็นอะไรที่ดีส่วนอาหารเสริมผมก็ได้พูดไปแล้วฮะเกี่ยวกับเรื่องมันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพดหรืออะไรหลายอย่างครับผม เหมือนอย่างภาชนะตัวเนี้ยผมก็ล้างให้เขาอย่างสะอาดฮะก็รอให้อาหารเขาครับผม ก็เหมือนกันครับผมชุดนี้ ชุดนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับผม คือผสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้หนึ่งต่อหนึ่งฮะ นี่เหมือนกันครับผม ในวงบ่อที่ผมใช้คือวงบ่อรุ่นใหญ่แต่ผมผสมผสานในการใช้วงเล็กในการเป็นบ่อผสมฮะ สังเกตดูไหมฮะวงบ่อรุ่นเล็กครับผม เราทำบ่อวงแบบนี้ได้ในการผสม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม แต่ละแต่หากว่าเราเลี้ยงในจำนวนที่เยอะเป็นสิบกว่าตัว บ่อวงใหญ่ชุดแบบนี้ทั้งสองวงจะเป็นอะไรที่ดีฮะเพราะว่าเนื้อที่เขาจะกว้างครับผม เดี๋ยวผมก็จะให้อาหารหนูไปเรื่อยๆครับผม ส่วนตัวนี้ผมก็จะนำมาล้างครับผม ก็จะเปลี่ยนน้ำชุดใหม่ให้เขาผมเป็นน้ำใสใสสะอาดครับผมเวลาที่ดื่มหรือหนูดื่มอะไรก็เป็นอะไรที่ดีๆครับผม ตอนนี้ผมก็ให้อาหารให้น้ำครับผมเปลี่ยนน้ำเข้าทุกบ่อฮะ ก็จะเป็นขั้นตอนให้หัว ให้หัวอาหารเขาครับผม ให้หัวอาหารเขาก็เป็นอะไรที่ง่าย เราก็ดูอัตราที่ว่าในแต่ละบ่อนั้นมีกี่ตัวอย่างมีสองตัว เราก็ให้เขาพอปริมาณครับผม น้ำก็สะอาด อาหารก็มาพร้อม สุขภาพหนูก็ตามมาครับผม ที่สังเกตว่าเป็นหญ้าเขียวนี่คือหญ้าเนเปียที่ผมได้ให้เขาไปเมื่อสองวันที่แล้วครับผม ก็ยังอยู่ฮะ อันนี้เราก็ให้พอปริมาณแล้วผม ตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเดียวครับผม เพราะว่าผมได้แยกตัวผู้ตัวนี้ออกมา สาเหตุตรงที่ว่า ตัวแม่พันธุ์นั้นได้ออกลูกแล้วฮะ แล้วบ่อตัวนี้มันว่าง การแยกพ่อพันธุ์ออกมาจากตัวแม่ที่เขากำลังคลอดนั้นก็จะเป็นผลดี ตรงที่ว่า มันอาจจะไม่มีการกัดลูกที่ออกมาใหม่ได้ครับผม เหมือนอย่างบ่อนี้ฮะ เขามีสองตัวเราก็ให้พอปริมาณครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเล็กครับผม ก็ให้พอประมาณ ตัวนี้ถือว่าดุเพราะว่าเขาเพิ่งออกลูกไม่นานครับผม นี่แหละคือพฤติกรรมของเขาครับผม ถ้าปกติแล้วเขาก็จะถือว่าไม่ดุขนาดนี้ครับผม ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันครับผม ในโรงชุดนี้ก็จะเป็นอะไรที่อาจจะยุ่งยากเพียงเล็กน้อยฮะ ตรงที่ว่าเราต้องได้มาล้าง แก้วน้ำให้เขาทุกๆบ่อครับผม ผมก็จะพาทุกคนไปดูกับอีกชุดหนึ่ง ตรงในระบบให้น้ำ แบบประหยัดและทันสมัยขึ้นฮะ สะดวกสบายครับผม ในระบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นก็คงจะเคยเห็นคือระบบ หัวน้ำให้หนูแบบสปริงครับผมหัวจุกฮะ ตอนนี้ผมก็ไล่ลำเลียงปิด บ่อครับผม ชุดนี้ครับผมคือหัวสปริงให้น้ำ คือชุดที่ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายครับผม ผมใช้การต่อน้ำหนึ่งกะลอนมาฮะ กะลอนน้ำหนึ่งกะลอนฮะทำความสะอาดทุกอาทิตย์ครับผม เป็นสายยางระบบฮะ ต่อเข้ากับท่อตรงนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะพาหลายๆคนไปดูครับผม หลายๆคนก็คงจะคงจะรู้จักครับผมเกี่ยวกับตัวนี้ครับผม นี่ครับผม สังเกตไหมว่าน้ำมันไหลออกเวลาที่เขาดูดกิน เราก็ทำรางไว้ให้เขาครับผม น้ำนั้นก็จะไหลออกมาด้านนอก มันก็จะแห้งตามธรรมชาติครับผม ตัวนี้จะถือว่าเป็นอะไรที่โอเคฮะ ถ้าเราติดตั้งในระบบนี้ได้อย่างโอเค รับรองว่า ปัญหากระจุกกระจิกจะไม่ค่อยมี ในสิ่งที่เรานั้นวางใจได้ครับผมไปสามวันสี่วันก็โอเคครับผม ผมก็คงจะไล่อาหารครับวันมาครับผม ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ผม ไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อผสมเหมือนกันครับผม สังเกตดูว่าในสายยางที่ไหลออกมาเงี้ย คลิปหน้าผมก็อาจจะมานำเสนอเกี่ยวกับการทำความสะอาดสายยาง เวลาที่สายยางใช้ไปนานๆมันอาจจะเป็นสีเขียวตัน ผมก็จะไล่ถอดทำความสะอาดในคลิปหน้าครับผมอ่าตอนนี้สายฝนลงมาแล้วครับผมได้ยินไหมฮะ ได้ไงฮะ พูดยังไม่ขาดคำเลยครับผมสายฝนลงมาแล้ว เพราะว่าก็ตกทั้งวันครับวันนี้ครับผม นี่ครับผม แล้วก็ให้อาหารชุดนี้เข้าไปครับผม น้ำยาหัวสปริงครับ ตอนนี้หลายคนคงได้ยินสายฝนใช่ไหมครับผม เมื่อกี้อยากย้ายครับผม สายฝนลงมาแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากทุกคนนะผมที่สนใจในการเลี้ยงหนูพุกแบบง่ายๆราคาก็ถือว่าราคาสวยครับผม คลิปหน้าก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะผมเนาะขอบคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม